พี่แมนไม่มีใครมาเลย โอเค นะครับก็ไม่เป็นไรเป็นความฟินส่วนตัว นะครับจริงๆอ่ะพี่นึกว่าศูนย์หายไปแล้วก็ยังอุตส่าห์เหลือ <laughs> ก็คือพี่ย้ายห้องนั่นเองย้ายห้องวันนี้ย้ายห้องไม่ใช่วันนี้หรอก ย้ายห้องมาตั้งวันศุกร์แล้ว นะครับย้ายห้องย้ายของจากห้องหนึ่งไปห้องหนึ่ง ก็ปรากฏว่าไปเจอ นะครับเป็นอะไรที่แบบพี่คิดถึงมันตลอดนะฮะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เจอมันอีก <laughs> นะฉันน่าจะหลงเหลืออยู่เท่านี้แล้วแหละ นะครับก็จำไม่ได้เลยซ้ำว่าทำไมถึงเก็บมันดี เรียกว่าเก็บดีนะเนี่ยน่าจะเป็นหลายสิบปีแล้วเอาใส่ถุงซิปไว้ นะครับก็มีทั้งหมด3เล่มในนี้นะซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าพี่ตกใจมากว่ามันไม่เปื่อยเพราะว่าในรุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ หนังสือ comic นะรุ่นเก่าๆไอรอนแมนอะไรเงี้ยตอนที่ War Machine ปรากฏตัวเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยเป็นผุยผงไปหลายหลายปีละหลายเป็น10ปีละพังไปแต่ว่า เรียกว่า3ฉบับนี้ดีกว่ายังอยู่ในสภาพที่แบบ โอ้โหเหมือนกับตอนที่พี่เคยดูมันเมื่อหลายสิบปีก่อนเลย30ปีขึ้นอ่ะ ว่าง่ายๆนะครับเป็นช่วงที่ Master of the Universe ออกฉาย ในทีวีบ้านเรา น่าจะช่อง3นะฮะก็มีเรื่องอื่นปนมาด้วยก็เป็นลายที่พี่เก็บตอนนั้นเหมือนกันคือ Star Race นะครับก็นะเป็นของอันนี้เป็นของขอดู Star Race ก่อน เป็นของ โทมี่เป็นหุ่นยนต์นะคล้ายๆซอยเหมือนกัน นะครับแต่เรื่อง Star Race มี comic มาให้ด้วยนะเป็นหุ่น Star Race นะครับเดี๋ยวมาดูก่อน นะอันนี้มันก็ตอนนี้ก็เก็บไว้หลายหลายตัวเหมือนกันนะ Star Race แต่ว่าผมไม่เหลือแล้วแหละเละไปแล้ว นะครับก็เป็นเรื่องราวแบบนี้นะไม่แน่ใจว่า Star Race มีเป็นการ์ตูนแอนิเมชันหรือเปล่าไม่มีมั้งมีแค่ comic แบบนี้ นะครับมีเป็นคล้ายๆ Transformer เลยนะพี่ว่าดูแล Transformer ผสมซอย ผสมกับซอย Star Race นะครับ ก็เป็นลายเส้นแบบนี้ นี่เจ้านี่ตัวสีแดงเป็นหัวหน้าพวกตัวร้ายนะ นะครับมีกลไกอะไรนึกถึงก็สนุกดีเหมือนกันนะเป็น หมุนได้อะไรต่ออะไรนะ Star Race นะครับลองดูใน YouTube น่าจะมีในของเล่นลายเนี่ย แต่ว่าตัวใหญ่พี่ไม่มีพี่มีตัวย่อมๆอ่ะหลายตัวอยู่ตอนนั้นได้มาจากเซลล์ นะครับของโทมี่นะ ครับนี่ตัวนี้เป็นตัวเอกตัวนี้พี่มีตัวนี้พี่ก็มี2ตัวนี้ มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตัวย่อมๆอ่ะตัวนี้พี่ก็มีนะ ครับน่าจะเป็นเว็บแรก ของโทมี่ Protector กับฝ่ายDestructor สองฝ่ายนะแค่มีความแบบ เอ้ยเหมือนกับ Autobot กับ Decepticon เลย <laughs> นะครับเป็นลายของโทมี่ก็ มีความปนหลายอย่างนะซอย Transformer แล้วก็มีการ์ตูน comic นะครับ กระดาษเนี่ยเนื้อดีมากนะครับคือไม่เปื่อยเลยไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะ เฉพาะมันอยู่ในเก็บดีอ่ะคือพี่เก็บใส่ถุงซิปแล้วก็สอดไว้ในหนังสืออีกทีหนึ่ง นะฮะก็มีแบบร่องรอยบ้างนะครับแต่มันผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย นะครับดูปีดิ1984 1984นะฮะกี่ปีมาแล้ว ปี80ก็2000 2021โอ้ยตายแล้วร่วม40 ปีเลยเนี่ยตายแล้ว1984ครับ1984 1984 2000 2021นะครับ40ปีนะเนี่ยคุณคิดดูดิ แม่งขนลุกเลยอะนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่าพี่อายุเกิน40 เท่าไหร่ไม่บอก นะฮะเกิน40แล้วนะอายุพี่อะนะอันนี้มาดูกันสองอันที่เหลืออยู่ นะครับ ซึ่งพี่ก็เพิ่งได้ลาย ของเล่นที่เป็นฮอแดกมานะได้เล่มนี้มาด้วยก็ฟินกัน นะครับเป็นเล่มแรกที่ฮอแดกปรากฏตัวใน comic ของแถมหนังสือแถม หนังสือเล่มนี้มันจะแถมมากับ Action Figure ฮอแดกในสมัยก่อนที่พี่ซื้อ ก็คือปีอะไรอีกมาดูปีกันดีกว่า1984 1984นั่นรุ่นราวคราวเดียวกันเลย นะครับ Star Race นี่ก็ออกในปี1984แต่ว่าไม่ยืดยาวมาถึงปัจจุบัน นะครับ1984อันนี้ของ Mattel หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจอ่ะ Star Race เนี่ยอ๋อ Mattel เหมือนกัน นะครับใช่ไหม เฮ้ย Marvel เว้ยเป็นหัวของ Marvel นะ แต่พี่ไม่แน่ใจอ๋อก็ของค่ายโทมี่ก็บอกอยู่แล้วทาคาระโทมี่แต่นี่เป็นของ Mattel นะครับ Master of the Universe นะฮะแหมเหมือนกับพี่ เมื่อก่อนที่พี่ซื้อมาพี่ก็แกะมาอ่านนะพี่ก็ไม่ได้เก็บอะไรดีเดย์อะไรมากหรอกตัวนี้น่าจะเป็นเล่มเดียวที่หลงเหลือนะครับน่าจะไม่เจอแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าพี่ชอบ ตัวเนี้ย ฮอแดกนะพี่ยังเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ ครับสวัสดีครับนะครับมาดูหนังสือในปี 1984 หนังสือแถมของเล่นว่างั้นเถอะนะครับ เหมือนได้ย้อนเวลา <laughs> ใช่ เหมือนพี่ย้อนเวลาไปเลยอะ แต่ว่าก็มีช่วงที่แบบ เมื่อก่อนที่พี่เลิกสนใจฮีแมน พี่ก็ไม่ได้สนใจมันแต่ก็โชคดีที่หนังสือ3เล่มนี้ดีกว่ามันอยู่ในถุงนี้นะแล้วก็สอดอยู่ในหนังสืออีก comic การ์ตูนอีกเล่มหนึ่งมันก็เลยรอดมาจนถึงวันนี้นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นของที่แถมมากับ Action Figure เล่มนี้แต่เล่มนี้เป็นเล่มที่มาแถมมากับอะไรรู้ไหม หนังสือเป็นถุงลูกอมซูกัสนะครับพี่ก็ไม่ได้กินนานแล้วซูกัสยังมีขายอยู่นะ ครับเป็นเท่าที่จำความได้นะถ้าใครอาจจะจำผิดแถมมากับขนมซูกัสนะครับ นะผมไม่เคยดูแต่ชอบดีไซน์อะฮะ โอเคย้อนเวลาไปด้วยกันแล้วกันย้อนไปเวลาไป รุ่นคุณพ่อคุณปู่ <laughs> นะครับน่าจะ40 อัพทุกคนน่ะนะฮะที่อินกับเรื่องนี้ อย่างน้อยๆก็ต้อง35 อัพนะฮะ The Magic Stealer เหรอโอเค นี่ภาษาไทยคุณเห็นไหม นะครับหนังสือที่แถมก็คือเอาหนังสือแบบที่แถมกับ Action Figure เนี่ยไปทำใหม่นั่นเองแต่นี้เป็นรุ่นของ Hordak นะครับก็ดีนะที่พี่เก็บ2เล่มนี้ไว้ คือถ้าเกิดว่าตัวแถม Action Figure ของ Mattel เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่นี่เป็นภาษาไทยนะครับพี่ก็มีตัวนี้แล้วนะตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวเก่านะครับเป็น Man E Faces He-Man นะ แล้วก็ Zoar เป็นเหยี่ยว ไตครอปนะครับตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะคือ Trap Jaw นะครับตัวนี้ก็ได้มาแล้วนะตัวใหม่อ่ะ Ram Man นะครับสรุปตัวใหม่พี่ได้มาแล้วคือ4ตัวนี้พี่ได้แล้วแต่ Trap Jaw พี่ยังหาไม่เจอ ไม่หาไม่เจอหรอกคนก็ขายหมดนะก็อยากได้อยู่ นะครับตัวนี้ยังไม่ออกมาขายนะหมายถึงลายที่ออกมาใหม่เมื่อปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะ ที่มีจุดขยับเยอะก็ทำออกมาหมดละ นะครับยกเว้นยังไม่เห็นเจ้า โซอาตัวนี้ นะครับเดี๋ยวดูภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก่อนดี นะ เดี๋ยวรอคนหน่อยดีกว่า1คน2ไลค์ ที่ออกใหม่ มาครับ เก็บแค่2ตัวอ๋อเก็บฮีแมนกับสเกเลทอร์ใช่ไหม เฮ้ยขายต่อพี่ได้นะ <laughs> กระซิบมานะพี่อยากได้ฮีแมนกับสเกเลทอร์อีก2ตัวเพื่อเอาไว้เปลี่ยนหัวนั่นเองหัวที่มันออกมามากมาย กับตัวอื่นนะเป็นหัวแบบคลาสสิกก็มีก็เอ้ยมีแค่2ตัวคงไม่พอ นะที่ไปตามหาตามห้างก็ไม่เจอครับราคาไม่สูงมากนะ 400-500 มั้งถ้าจำไม่ผิด นะครับโอเคเอาดูภาษาไทยก่อนแล้วกันนะไม่มีใครอยากไม่มีใครมาคอมเมนต์ นะครับที่แถมกับหนังสือซูกัสแถมกับลูกอมซูกัส นะครับก็ยังแบบกระดาษดีอยู่เหมือนกันนะกระดาษเทียบเท่ากับ หนังสือที่แถมกับ Action Figure เลยนะที่ซูกัสให้เนี่ย แต่พี่ว่าความสัมผัสกระดาษนี้ดีกว่านะครับอันนี้คงจะเปื่อยง่ายกว่าแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเป็นน่าเก็บ ก็มีคนเอามาขายเนี่ยแบบนี้นะเล่มละ 400-500 เลยทีเดียว นะครับ 400-500 พี่อยากได้ไหมพี่แต่พี่ว่าราคาไม่สูงว่ะ ทำให้พี่คิดเลยว่าพี่เคยเก็บ stream หลุดนะฮะเดี๋ยวขอกลับมาก่อน โอเคมีใครมาแบทแมนปืนนะฮะ <laughs> stream หลุดไปนะเอา3ไลค์ของครับ อ่ะมาดูกัน นะเอ้า ไม่มีใครมาเลย โอเคนะพี่ขออันนี้ Star Race นั้นไปดูย้อนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คงไม่เปิดละอันนี้ของ โทมี่นะครับก็เป็นลายที่มีความคล้ายไปกับ Transformer ผสมกันนะพี่ว่าเขามีการเล่นไขลานด้วยนะก็สนุกนะตอนนั้นพี่เก็บหลายตัวเหมือนกัน นะครับก็หลงเหลือมาจนวันนี้ก็แค่หนังสือนี่เท่านั้น หนังสือแถมกับของเล่นมาด้วยในแพ็คจะมีหนังสือการ์ตูนแถมให้ด้วย ก็เป็นอะไรที่เจ๋งนะซึ่งไอเดียนี้ก็ ตกทอดมาที่ไม่ตกทอดหรอกมันออกมาพร้อมๆกันนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าในหนังสือการ์ตูนแถมของเล่นคงมีหลายลายแหละ นะในลายที่โด่งดังก็คือ He-Man นะมีการรวมเล่มโดยพี่ก็อยากได้มีเพื่อนในเฟซพี่ครับเขามาโชว์ประมาณว่าเป็น รวมเล่ม mini comic เป็นปกแข็งเบ้อเร่อเลยแบบอุ้ยน่าจัดว่ะ นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นของ original นะอันนี้จากซูกัสอันนี้จากแพ็คของ Action Figure ก็คือตัวฮอแดกเอง นะครับแต่ว่าแพ็คของใหม่ๆพี่ยังไม่ได้แกะดูเลย นะแต่ว่ามันแบบเนี่ยมันเป็นดั้งเดิมนะมาดูกันเมื่อ 1984 นะครับปี 1984 นะฮะ นะครับกี่ปีกี่สิบปีไปนับเอาเองนะครับตกลงพี่ให้ดูภาษาไทยแล้วกัน นะครับข้างหลังนี้นะ Man E Face นะครับมนุษย์ผู้มีพลัง ที่เขาใช้ลายมือเขียนเอาเลยเนี่ย มนุษย์พี่ผู้มีพลังซ่อนเร้นนะฮะ ซ่อนเร้นของหุ่นยนต์และอสุรกายนะ แล้วก็ He-Man นะครับผู้มีพลัง มากที่สุดในจักรวาล <laughs> ง่ายดี เอามาแล้วหนึ่งคนสวัสดีครับโซอา เจ้าเหยี่ยวสงครามนะฮะ อะไรไม่รู้ ความสูงแล้วอะไรมั้งเซนติเมตรอะไรเนี่ย นะครับแล้วตัวนี้คือแรมแมนนะครับ มนุษย์จอมพลังผู้มีพลัง กระแทกดุดันนะ <laughs> แปลเป็นภาษาไทย และตัวนี้คือ Trap Jaw นะครับ เป็นปีศาจอาวุธสงครามนะ โอ้โหแบบภาษาไทย นะครับ แล้วก็ ไตรคอปนะครับ ปีศาจละปีศาจสามตาผู้มีนัยตาทิพย์ ผู้มีนัยตาทิพย์โคตรโบราณเลย นะครับ แล้วก็ Master of the Universe He-Man นะฮะ He-Man Man at Arm อะไรเนี่ยก็คือประมาณแบบภาษาอังกฤษเป็นโฆษณาสินค้าเสียดายไม่มีเล่มนี้ให้ดู ไม่เหลือแล้วสักเล่มเดียวนะฮะ มีภาษาไทยเนี่ย นะครับมาดูกันว่าลายเส้นเป็นยังไง นะครับนี่ แม้ว่าสเกเลทอร์เรียนให้ดูประมาณนี้นะ ดูประมาณดูกัน นะครับลายเส้นก็สวยงาม ตัวนี้เหมือนกับ action figure นะ เท้าเขาเรียกเท้าปีศาจ มีเล็บนะรายละเอียดเยอะ นะครับ แต่ว่าลายเส้นสวย นะครับ ซึ่ง DC เคยเอา เรื่อง He-Man ไปตีพิมพ์นะ คือเจอกับพวกซูเปอร์แมน พวกอะไรด้วยนะครับ นี่เป็นงานเลี้ยง มีผู้วิเศษ นะครับ อันนี้เป็นณที่แห่งหนึ่ง นะครับ ดูประมาณหนึ่งนะ ครับ นี่เป็นปราสาทเกรสคอล ความชั่วร้ายนะฮะ นี่ He-Man แต่ว่าไม่มีเป็นพิซซ่าดำนะโผล่มาเป็น He-Man เลย คือมันเป็นการ์ตูนสั้นๆนะ นะครับ นี่รถศึก เรียกว่ารถศึกนะ มันคือรถอะไรนะ อะไรลืมชื่อไปละ แต่พี่เรียกรถศึก สมัยก่อนแล้ว Man at Arm ตัวนี้ไม่มีหนวด <laughs> ตัวที่มีหนวดคือตัวที่ปรากฏในการ์ตูนของ Filmation โอ้มียักษ์ด้วยนะ แต่ยักษ์ตัวนี้น่าจะไม่มีเป็นของเล่นมาหรอก ยักษ์เบลอ ยักษ์มาตัวใหญ่มาก สี่แขน นะครับ นี่โฆษณาของเล่นอีกแล้ว นะครับ He-Man เจ้าจักรวาล เจ้าจักรวาลนี่ก็คือมาจากคำว่า Master of the Universe นั่นเองนะฮะ He-Man Teela นะครับ Man at Arm Teela ยังหาไม่ได้เลยตัวหมายถึงตัวใหม่นะ ตัวนี้ก็ เฉยๆ พี่ว่ามันย้อม Beastman นะครับ Stratos แต่มันก็ต้องมีใช่ไหม แล้วก็ Man Ephesus แล้วก็ Ram Man ตัวนี้ได้แล้ว คู่นี้ได้ละ นะครับ แล้วก็เจ้าพวกนักรบฝ่ายอธรรม หรือว่าพี่ตอนนั้นพี่เรียกว่าเรานักรบปีศาจกับนักรบฮีแมน นะครับ เป็นเมอร์แมนนะ อยากได้อยู่ ยังไม่เจอใครขาย มีคนขายก็ซื้อไม่ทัน ตัวนี้ได้มาแล้วนะ คือเจ้า Beastman แล้วก็ Skeletor นะครับ มีแล้วนะ แล้วก็ Trap Jaw มีแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับไตคอปนะครับ แล้วก็ ซอแดกเหรอตัวนี้มันกึ่งกึ่งตัวร้ายนะ เอ้ยไม่ใช่ คือตอนแรกมันอยู่ในแบบโฆษณาว่ามันเป็นตัวร้ายนะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นแบบ ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนเลยมันอยู่ตรงกลางระหว่างฮีแมนกับสเกเลทอร์คือเขาไม่ได้ฝ่ายไหนเลย นะเขาเป็นกลางๆนะครับกลายเป็นนี่ก็เป็นเห็นตอนแรกอะพี่ว่ามันจะออกมาเป็นตัวร้ายแหละนะเป็นปีศาจ เจ้า cosmic ปีศาจ cosmic นะครับ ผู้ปกอะไรวะอ่านไม่ค่อยออกเลย ผู้ปกป้องอวกาศอะไรประมาณนั้นนะคล้ายๆกับพวก อะไรดีอะ Cosmic Being อะไรประมาณนั้นนะเจ้าเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณจะมาเล่นก็เป็นพวกปีศาจไปก็ได้ หรือเป็นพวกพระเอกก็แล้วแต่คุณแล้วกันแต่มันมีเท้าปีศาจนะตัวนี้มันก็คือ body เนี่ย body ของสเกเลทอร์เลยเปลี่ยนแค่หัว นะครับกับเกราะแล้วก็เปลี่ยนอาวุธเป็นปืนนะแค่ปืน นะครับเป็นอาวุธต่างๆนะครับยาน Attacker ใช่ไหมแล้วก็เสือ นะเสือสงคราม <laughs> เสือสงคราม แปลเฉยๆเดี๋ยวปราสาทเกสคราวแล้วก็อันนี้เป็น ยาน วินเรเดอร์นะประมาณนี้สองคนสามไล่ของครับ ดูการ์ตูนกันต่อ นะยักษ์สี่แขน นะครับสู้ฮีแมนฮีแมนก็นี่เหยี่ยวสงครามมันเป็นของเล่นที่ย้อมจากลายเก่าๆของบิ๊กจิมมั้งฮะมาทำเป็นเหยี่ยวสงครามของฮีแมน นะก็โดยแมทเทลนั่นเองนะครับปีศาจเลยอะไร นะฮะ พี่ดูลายเส้นมันคล้ายๆกับ คล้ายๆโคแนนเพราะเมื่อก่อนพี่อ่านการ์ตูนโคแนนเหมือนกันนะเนี่ยหน้าเนี้ย เหมือนโคแนนเลยนะแต่ว่าเป็นผมทอง นะครับก็มีความแบบเอาโคแนนมานั่นแหละ นะครับโคแนน the Barbarian นะหมายถึง comic เนี่ย นะครับเจ้าสเกเลทอร์นะจอมพลัง นะครับ ก็เคยต่อสู้กับซูเปอร์แมนด้วยนะแต่ว่าเขาเหาะไม่ได้ฮีแมนเนี่ยแต่พลังได้ นะครับ จำเขาได้ไหม ใคร แฟนต้าใช่ป่ะอ๋อแอนนาหายไปชาติเลยแอนนา นะครับมาดูการ์ตูนเมื่อ30กว่าปีก่อนกัน ที่40 ปีแล้วมั้ง นะครับต่อไปมาดู original อันนี้ภาษาไทยนะครับสบายดีนะแอนนา อันนี้เป็นMaster of the Universe นะครับซึ่งพี่จำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพี่น่าจะซื้อตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายมันถึงได้เหลือหนังสือมาให้ดูเนี่ย นะฮะ สบายดีนะ คือสมัยก่อนเรียกว่าสมัยก่อนแล้วกันมันเกิน30ปี นะฮะมันคือที่ตัวที่พี่เก็บก็คือเจ้าฮอแดกนะครับแล้วก็กิสลอ ฮีแมน3แล้วนะแล้วก็ทูแบ็ก2หัวแล้วก็โรโบโต้ที่เป็นหุ่นยนต์มีเฟืองอยู่ในตัวแล้วก็ฮีแมนทั้งหมด6แบบที่พี่เก็บ นะครับพี่ก็ไม่รู้ทำคือแบบดีไซน์มันโดนมั้งพี่ก็เลยจัด6แบบนั้น นะครับในหน้านี้ก็มีตัวที่พี่เก็บคือฮีแมนนะครับแล้วก็ฮอแดกแล้วก็กิสลอคล้ายๆกับบิ๊กฟูด นะ3ตัวนี้นะ ครับอันนี้เป็นหนังสือ mini comic ที่มากับฮอแดก นะพี่ว่าใส่กาวเลยดีเลย นะฮะในปี 1984 นะฮะ 1984 นะครับฮอแดกนะครับ The Ruthless Leader Ruthless Leader Revenge นะครับซึ่งเขาเป็นพวกของกลุ่มเขาจะมีแบบ Evil Host นะ ช่วงนี้เขาหายไปนานปิดเทอมนี่นะพักผ่อนแล้วกัน นะครับนี่เป็นThe Evil Host นะครับมีสัญลักษณ์แบบนี้นะ The Evil Host มีใครมั่งซึ่งพี่ว่าสำหรับลาย Origin เนี่ยลายใหม่เนี่ยพี่อยากให้ทำออกมาให้หมดเลย นะครับซึ่งตัวที่พี่อยากได้คือเจ้า Gizler พี่ไม่รู้ว่าที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะมีขนๆแบบนี้หรือเปล่านะก็รอดูกันต่อไป นะครับฮอแดกนะครับลีสนะฮะแล้วก็เจ้า แมนเทน่า แล้วก็ โมดูล็อกแต่ว่าตัวพวกนี้ดูในการ์ตูนแอนิเมชันมันตลกตลกมันเลยยกเว้นตัวนี้ดูขรึมๆหน่อย นะครับคือกิสลอที่อยากได้ตัวนี้มากสุด นะนอกนั้นมันดูตลกตลกไงบอกไม่ถูก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นฐานของเขานะThe Evil Host นะครับ โอเคนะเดี๋ยวมาดูการ์ตูนกันก็คือ He-Man ต่อสู้กับฮอแดกแล้วก็สเกเลทอร์ด้วยนะ มันร่วมมือกันเพื่อสู้กับ He-Man นะฮะ พูดตรงๆอ่ะพี่อ่านไหมพี่ก็มาอ่านไม่ครบลงภาษาอังกฤษ <laughs> อ่านบ้าง นะฮะ จบม.3 แล้วขึ้นมาก็เป็นสาวม.ปลายแล้วครับยินดีด้วยครับ นะฮะก็อ่านบ้างกิสลอ My Harry Hensman นะครับลีสอะไรต่ออะไรเนี่ยผ่านอุโมงค์ผ่านมิติอะไรเงี้ยมาจากโลกของเขา เพื่อมาที่โลกของฮีแมน คืออีเทเนียรู้สึกว่ามาจากอีเทเรียจำไม่ผิด นะครับแล้วก็มา ปึ๊บเข้ามานี่ก็มาเจอกับเจ้าสเกเลทอร์อันนี้เอวิลิน นะฮะ อุ้ยอันนากระดาษยังดีมากเลยอ่ะไม่เปื่อยเลย นะครับทั้งที่ ตั้งแต่ปี 1984อ่ะกี่ปีมาแล้วอันนา กระดาษดีมากอ่ะโหสุดยอดเลย พี่เก็บหนังสือ DC Marvel นี่เปื่อยหมดแล้วน่ะ ไม่ถึงขนาดนี้ด้วยมันอาจจะเพราะมันอยู่ในถุงซิปมาตลอดก็ได้ นะฮะ แม่งโคตรฟินเลยว่ะ นะ คือถ้าเกิดว่าเราอ่ะไปซื้อมาก็เหมือนเราซื้อของเก่าแต่นี่เป็นของที่พี่เก็บมาเองไง ซื้อมาจากห้างแล้วก็แกะแพ็คเอา figure ไปเล่นแล้วก็เอาหนังสือการ์ตูนมาเก็บนะฮะมันความฟินมีอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าพี่ไปซื้อมาพี่คงไม่เท่าไหร่ ไปซื้อที่เขาขายมา อันนี้เฉลี่ยที่เขาเคยเห็นเขาขายในกลุ่ม ขายของเก่าๆนะน่าจะเล่มละ500 บาท นะครับก็ต้องให้เขาแหละ เพราะว่ามันเก็บผ่านกาลเวลามานะ ครับสำหรับคนที่เขาทำหายเขาคงอยากสัมผัส นะครับ หลายร้อย <laughs> หลายร้อยปีเลยอ่ะ พี่เก็บดี <laughs> ไม่อ่ะมันเรียกว่าเหตุบังเอิญดีกว่า ที่มันหลงรอดผ่านกาลเวลามาคือพี่เก็บ3เล่มเฉพาะ3เล่มนี้นะใส่ถุงนี้อาจจะเป็นเล่มที่ พี่ชอบดูมันบ่อยที่สุดมั้งพี่เลยเก็บไว้ดี คือนอกนั้นพี่ก็ทิ้งทิ้งขว้างๆไง นะฮะทิ้งทิ้งขว้างๆอันนี้เป็นเรื่องราวที่พี่ชอบมั้งคือเรื่องราวของ Evil Host อะไรเงี้ยหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ยานแมงมุมนะฮะ มีในลายของหมดเลย นะอันนี้เป็นสมุนของสเกเลทอร์กับ ฮอแดกรวมกันมานะ ครับต่อสู้ ฮีแมนเจ้านี้ชื่อสติงกอร์มั้งตัวมันเหม็นถ้าจำไม่ได้ผิดใช่มีกลิ่นเหม็นมาก นะฮะ กลิ่นเหม็นเหมือนสกังอะไรแบบนี้ว่าพลังมันห่วยแต่ว่าของเล่น ยุคเก่านะพี่จำไม่ผิดนะมันมีกลิ่นจริงๆกลิ่นเหม็นๆพี่ก็งงว่าเอ๊ะใครจะซื้อว่าถ้ามันเหม็นนะ <laughs> ถ้ากลิ่นหอมก็ว่าไปอย่างนะ ฮะ รอดจากสงคราม <laughs> โอเค นะ มีเรื่องราว นะครับสรุปแล้วตอนท้ายมันก็ตีกันเองนะ <laughs> เนี่ยสมุนของสเกเลทอร์กับฮอแดกมันก็ตีกันเอง นะครับต่อสู้กันเอง นี่ปื๊ดไปแสง มีตัวที่เป็นเจ้ามือคาราเต้กับตัวปากจุ๊บ <laughs> ตลกเลยอุ้ยขาดเว้ยเสียวเลย นะครับนี่ตัวฝ่ายของฮีโร่นะ ฝ่าย Master Universe ตัวนี้ออกมาละในตัวใหม่นะครับมีเป็นกำปั้นน่าจะชื่อฟิสโต โรโบโต นะครับแล้วก็ฮีแมนแมนอีเฟสนะครับ แรมแมน ฮีล่า นะครับประมาณนี้นะตัวฮีโร่ทั้งหมด นะครับแล้วตัวนี้แรมแมน อุ้ยดูเขาอ่ะ ก็ขาดมาหน่อยเห็นก็ดีเนี่ยเขาเย็บนะฮะ เย็บแล้วก็ใส่กาวนะ เอ้ยไม่ใช่เย็บมีรอยเย็บใส่กาวกาวยังแน่นอยู่เลย นะครับ แล้วนี่ฮีแมนก็ฟาดพื้นลงไปแยกสองพวกที่กำลังตีกันออก และนี่คือเจ้าฮีแดกคอแดก <laughs> ฮีแมนฝากไว้ก่อนเถอะข้าจะกลับมาเอาคืน อะไรประมาณนั้น เฮ้พวกฮีแมนนักรบฮีแมนนะ นักรบเจ้าจักรวาลตอนนี้เรียกชื่อออโก้ นะครับก็ชโยโหร้องที่พวกศัตรูพวกชั่วร้ายหนีไปนะนี่เจ้าสเกเลทอร์ นะครับอีโอโก้ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ก็ ยิ้มยิ้มได้นะ สามเล่มก็คงเก็บไปอีก นานเลยนะแต่ว่าพี่คงจะเก็บไว้ใกล้ๆตัว เพื่อเวลาแบบคิดถึงก็หยิบมาดู ไม่ต้องเปิดหรอกครับ แค่เห็นพี่ก็ฟินละ นะเห็นเนี่ยว่าเฮ้ยอย่างนี้เหรอเราเคยเก็บไว้เมื่ออดีตการอันยาวนานไกลโพ้น <laughs> นะครับ1984ฮะกี่ปีครับนับเอาเองแล้วกัน นานมาก นะแอนนาก็ยังแบบเป็นวุ้นอยู่ในสุริยะจักรวาลไหนก็ไม่รู้ <laughs> คุณพ่อคุณแม่แอนนายังไม่เจอกันเลย คุณพ่อคุณแม่แอนนาก็ยังเป็นเด็กเลยนะตอนนั้น1984ใช่แล้วจ้าโอเคนะครับ เท่านี้แหละสำหรับการโชว์ รีวิวดีกว่า เรียกว่ารีวิว หนังสือการ์ตูนแถมของเล่น แถมขนม ซูกัสเมื่ออดีตการอันไกลโพ้นนะฮะ ตอนนี้นะครับ เรียกคุณพ่อคุณแม่ เอาไปคลิปนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูก็ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เคยเห็นไหม ถ้าคุณพ่อคุณแม่35ปีขึ้นไปพี่ว่าต้องรู้จัก <laughs> จริงๆนะครับ ขนม หนังสือการ์ตูนแถมขนมสุฮีแมนแถมขนมซูกัสเนี่ย นะฮะ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye 4ไลค์ขอบคุณครับ.